กี่โมงแล้วเนี่ย โอ้สี่ทุ่มแล้ว
อย่าอย่าจะเก็บร้านอีกอะ
สี่ทุ่มครึ่งสี่ทุ่มครึ่งสี่ทุ่มสี่สิบ คุณมาต้องแบกอะประเด็นอะ
ไม่หรอกอะถ้าคืออยาก
กินก่อนไหม
โอ้โห
อุ้ยพกหมดวัน
ไอ้วาแล้วกูก็ติดใจนี่เลยไอ้มีดอ่ะ
อ๋อเขาเลย
ทำให้ผิวขึ้นอ่ะ
กินล็อกดิ
เอ้าวันหนึ่งช้าไปแป๊บนึง
ที่ไหนเนี่ย
เดี๋ยวนะนะ
โลมากพี่จ๊อก
ตายตายตาย
เอกเหรอ
เอเยอะนะ
กูสโมกเอ้ยเดี๋ยวนะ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  เอาดิสวย
อืมลองแอลขึ้นไปนะ ไม่รู้นะ
เอ้ยกลาง
หัวเข้าไม้
เอาในหน้าไอ้เหี้ย
ไม้ตัวท้าย
อยู่ไหน
มันไม่ตายอ่ะ
หน้าไม้หน้าไม้
อยู่ไหนอยู่ไหน
เทียบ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 
เอ้ยเต่าล้ม
หน้าของไอ้เสาล้มเสาล้ม
เอ้า เอ้าเมื่อกี้นึกว่าอยู่อันนี้
ทั้งปืนทั้งพกไอ้เหี้ยไม่ตาย
เว้ย
<laughs> ดีเลยดีเลย
ไม่ผมนึกว่าอยู่ตรงนี้นึกว่ามันอยู่
เออกินก่อนไหม
เต็มเต็มอีกอุตส่าห์สั่งมา
กลางไม่มีนะล็อกให้ละไม่มี
โอเค
ยาวน่าจะดัก ดักจริงๆแหละหน้ารถอะ เช็คเคลียร์ละ เฮ้ยอยู่ตรงที่วางที่วาง เฮ้ยล็อกเฮ้ยวางให้หน่อยวางให้หน่อยผมยื้อให้ละ
เฮ้ยโอ้
เฮ้ยตกเหี้ย
สวยตาย
ที่วางตาย
เฮ้ยตกเหี้ยเดี๋ยวสู้ไม่ได้ เอ้ยต้องไหม
เอปะ ไม้ไม้เอ้ยเอล
ไม่ มันออกมาได้นะ
ย้ายไม่ออกมาได้
ไม้ตัวหนึ่งระวังลงใต้ไม้
มาได้ปะ
เฮ้ยไม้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 กับเอล สวย เอลท้าย พีต้า
ให้เครดิตด้วยมุมไพ่
เดี๋ยวให้เครดิตด้วย มีเจ้าของด้วยเหรอมุมเนี้ย
นี่มุมนี้มีเจ้าของแล้ว
อ่าไม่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 เจ้าของ
มันกันที่วางอ่ะ
มันไม่ไหวอ่ะเจ้าของมันอ่ะ
มุมนี้มี
ขึ้นล็อกไวเลยน้อง
มีเจ้าของอะ
กลางไม่มีกลางไม่มี
โอ้ยเหี้ยแม่ระเบิดแม่นจังนะ
เฮ้ยกลางออกนั่นแหละต้าตาย ต้าตาย เฮ้ยเก
มาดิ
เอ้า
ินพี่ต้า
โอ้ทีไฟ
ไปกิน
ล็อกให้อยู่พี่
L L L ตัวหนึ่งล็อกที่วางไว้ดิ
เจ็บวัดวัดอะไร
เฮ้ยเอ้ยของเนียนของเนียน
เป็นหนึ่งเหมือนกัน
เฮ้ยสวย
แล้วไม่รู้ตัวเลย
หนึ่งเหมือนกัน
งงอะดิกูมาได้ไง เหี้ย
ไม้ไม้ไม้ในไม้
ไอ้โหเหลือหนึ่งผมตายแน่เลย
เอาเฮ้ยในไม้อะไรอ่ะ
เฮ้ยยาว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 
โอ
ตาย
โอ้
้
โอ
พี่พีโอ้เขาว่า
้ ลองพี่นิกนะ
ว่าชอบแบบทำแบบได้ยินเสียงแต่แบบตัวเองเดาเอาไง
ไม่ไม่ไม่ใช่เดาไอ้เหี้ยกูเดินมาแล้วแล้วเพื่อนอยู่หลัง
แล้วแล้วแล้วพอ พอได้ก็จะบอกว่าหูฟังอะไรจีดิตปรับใหม่อะ
เออ
โอ้เก
ที่จริงเดาไงิ
นก็ได้ยินนะ
เดามาพี่
ไม่เหมือนกลางจะขึ้นเลย
อุ้ยนี่ไง <laughs> เข้าหัวเลย
โอ้ยเชื่อมไอ้เหี้ย
อยู่เชื่อมเชื่อม
ระเบิด
ผู้ยาวไม่กล้าเดิน
ถนัดคีย์บอร์ดเลย
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยดันลงมาลงมา
เอลเอลใกล้เอลใกล้เอลใกล้
ดูหลังให้อยู่ดูหลังให้อยู่ดูหลังให้อยู่
ลงมา
เดินยาวหน่อย
โอ้โห
อุ้ย
อยู่หน้าไม้
นั่นเลย
ที่วางที่วางที่วาง
หลังไม่เข้านะ
พยาวสองยาวสองเย็นเย็นรถฟ้าเย็นรถไอ้รถรถอะไรนะ
เอาตัว
รถถัง
ตรงไหนตรงไหน
รถถังรถถัง
รถถังตัวนึงรถถังตัวนึง
รถถังเหรอ
เช็ครถถังดิคิน
นี่เหรอเย็นอยู่ข้างๆนี่ไงตีนมันเห็นมั้ยน่ะ
เออมีคนเนียนปะ
ปาระเบิดแล้ว สวย กูเจ็บว่ะ
เออ
น่าจะ
ไม่รู้เลย
แรงอะ
ห้องไม้
กูได้กล่องผม
โซนหน้าห้องไม้อะ
มาเล่นมาเล่นมาเล่นกลางอ่ะ
อุ้ยโ
นี่ไง
อารมณ์
หยอยู่อยู่ถังขยะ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 เสาล้มไม่ใช่
ไม่อยากแอลอะ
ถังขยะถังขยะ
มุดที่วางกล่องหนึ่งว่าเมื่อกี้
เฮ้ยได้วัดอยู่
เออได้เล่นอยู่
มุดมากล่องหนึ่ง
ได้วัดอยู่
โดดไปโบ๊ะมาเลยโบ๊ะ เฮ้ยมุดมาวะ
มุดกล่องหนึ่งเมื่อกี้เห็นอยู่
ไม่ใช่มั่วอีกแล้ว
อยู่ไหนกันแน่นี่งงงงเอ้ย
อยู่ถังขยะด้านใน
ยังไงนั่นไงเห็นยัง
เฮ้ยมุดมาแล้ว
เฮ้ยรถต่างคนต่างเห็น
โอ้โอ้โห
โอ้ โหแล้วเสร็จยาโยอี
<laughs> อย่าเยอะอี เอาเรื่องอ่ะ
กูไปยาวดีกว่าไอ้เหี้ยเอาโดนยิง พี่มุดเนียนยาวไปเหมือนเดิมไง
เอ้ยเชื่อมตัดเชื่อมตัดเชื่อมตัด กลางกลางระวังขึ้นนะกลางมันมุดไปหน่อยเดียวเองอะ ไอ้ต้าเจอแน่มันขึ้นมาแน่นอนอะ ว่าแล้ว
มาเลย
เอ๋เจ
กองสี่กองสี่
มันจะมีตัวผู้ชายอีกตัวหนึ่งนะ
ที่วางตัวเดียวมันอะ
จะเดินก็เดินเลยกูกูดูหลังให้ไปเลย
อะไรอยู่นะ
กูดูหลังอยู่
อ่ะ เฮ้ยเอา
หลุมเจอ
อ้าวโอ้โห
โอ้ยว่าควันผมไม่เห็นเมื่อกี้นี้
เอ้ยสวยตัวท้ายตัวท้าย
เฮ้ยใช่เหรอก็ไม่เห็นนะใครยิงอ่ะ
โอ้โอ้ย โอ้เกิน
มันเห็นนี่มันเป็นคนยิงมันอยู่อ่ะเมื่อกี้ยาว
ไม่ผมไม่ได้ยิงผมยิงตอนมันถึงละ
ไอไอชินยิงไอชินยิง
มึง
ผมยิงตอนมันถึงพี่แหละ
มึงเห็นอะไรวะ
เขาบอกที่วางตัวหนึ่งไง
ที่ว่างผมยิงตายไปแล้วไงตัวผู้หญิงที่มันมุดไปอะ
เห็นอะไรวะ เฮ้ยกลาง กลางตรงเชื่อมอะ เจ็บเจ็บ
ไอ้ระวังกลางดันขึ้นมานะ
จอดันว่ะ
นั่นรถพี่จอนั่นรถนั่นรถ
ล็อกให้อยู่ล็อกให้อยู่ล็อกกลางให้อยู่
คุยอะไรเฮียเฟซบุ๊ก
เย่เย่
เอ้าเฮียอีกตัวหนึ่ง
เอออย่าอยู่อีเอาเอาเอล
ตรงกลางเอ้ย เดี๋ยว
เออกลับมา
ดันขึ้นมา
สวยมีอีกตัวมีอีกตัว ล็อกบ้านให้ ไหวไหมเออสวย
เอาติดอะไรอ่ะ
เอาหลังมาปะ
หลัง
ไม่ใช่พี่ตัวนั้น
ไหนอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ยาวยาว
ที่เดิมที่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ยาว
เดิมที่เดิมหน้าพี่เลย
ไม่ใช่ไม่ใช่หลัง กูช่วยวัดดีกว่า เฮ้ยสวยต้ารอรอมานึงเดินอยู่
เออนี่แหละโซนหน้าไม้เหมือนเดิม
หน้าไม้อะ
เสาล้ม
ล้ม
นี่ไอ้สัตว์เอาเอาฮอนคูกูไปก่อนเลย
ไหนมันมาหน่อย
มาแล้ว
มามาเดินเดินเดินมาดิ
กูมึงกูกูต้องล็อกไหม
เออพี่ล็อกให้ผมหน่อย
ไม่ทัน <laughs> ช้า เอ้ยยังอยู่เอลอยู่อยู่เอลอยู่
ไม่อยู่ ได้อยู่
เฮ้ยวาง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 
ผมได้ให้เอสสิบ
วางเลยวางเลย ใช่เหรอ
เอ้ยลงลง
เฮ้ยมุดมา
ออกไปแล้วหนึ่ง
เอ้ามัน
แบบนะ
แก
มาใกล้ได้ไง
โอ้แล้วสโมกหลอกไปที
เออ เออเฮีย
โอ้ยให้มันมาใกล้ได้ไงเนี่ย
โอ้ยโอ้แล้วดู เอไว้จบเลย
Bomb defused.
ไม่ว่างไหมผมว่างแล้วมาของจริงดีกว่า
Mission fail.
ไปเอไปเลย
ไปวิ่ง
เอดันมาตัวเดียวอ่ะโหแล้วเกิดทั้งสามคนลุบแม่งเลย
เฮ้ยมันมีเชื่อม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  เชื่อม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 มาแน่นอนตัวหนึ่ง
ไม่ไม่ดันมาจากหลังเอนะตัวนั้นอ่ะ
เดิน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 มีตัวเดียวมีตัวเดียว
ไอ้โอ้โห
เอ้ยเอา
ดูหลังขาดเลย
โอ้โห
พี่ต้าเล่นเอ้ยพี่พี่จองเล่นเลยผมดูหลังให้
เข้าไม่ได้เลย
ไปสองอย่างนี้ใจก็แป้ว
หัวใจเต้น
เอตัว
แรง
เออนี่ผมกากอย่าง
หน้าแดงทุกทีที่วางที่วางที่วาง
เล่นอยู่ที่วาง
เฮ้ยหลังประตู
โอ้โหเฮีย
ขวาตัว
สวย
ผม
เฮ้ยเอสอง
เอ สองตัว เอ สองตัว
เอ้ยเจ็บมากพี่เคาน์เตอร์
เฮ้ยสวย ที่วางที่วางที่วาง
ไม่วาง
ที่วาง
ออกไปแล้วออกไปแล้ว
ระวังหลังมา ระวังหลังมาเฮ้ยหน้าหน้า
เป็นสอง
โอ้ยสองตัวเลย
สองหน้าสองหน้าสอง
ตัวสองตัวสองตัว
กินสองตัวครบน้อง
ทำได้เอาไปเลยแชมเปี้ยน
พี่ผมบอกเลยว่ามันต้องมีปืนไกลแหลมๆมาวัดกลางเลย
ทำได้ก็เอาชนะไปเลย
พี่รอดู
ใช่เหรอมันต้องมาแน่ๆใช่ไหมตัวหนึ่ง
แน่
เฮ้ยเสียงเหมือนจะลงมาเลยนะ
หนึ่งสอง สาม
อ๋อนี่ไง
นี่ไงไอ้เหี้ยเสียเลือดไปดิ
ไปวัดหัวไปบอมบี
ขึ้นมาแล้ว
ปล่อยให้คินวางบอมบีได้นี้ โอ้โห
เฮ้ยโอ
เฮ้ย้
ย
เรียบร้อยวัดหัว
โดนโดนมันกระโดดมาปาดแน่
ไม่ปาดรอเพื่อนวางเลยน้องประสบการณ์
วางวางวัดเลยอ่ะวางวัดเลย
เนี่ยประสบการณ์
ปุ๊บเดินหน้าขึ้น
เดินหน้าขึ้น
ขึ้นยิงเลย
Bomb has been planted.
ระวังอีกตัวมึงนะ
เดินหน้า เดินหน้าระวัง
ตัวเนี้ยไม่ระวัง
เอ้ย
ๆโอ้ผมกะจะวัดใจไดนาแหละอันนี้
เดี๋ยวมาด้วยกันอีก
เอาดี
โอ้โหโอเคมันแอคนะไอ้เหี้ยเนี่ย
เอ้ยใจเย็น
เดี๋ยวกูมองฟ้าเลยมึงคอยดูตามเนี้ย
Bomb defused.
ว่า เจ็ดปืนไก่
ยาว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 เหมือนเดิม
Mission fail.
กินล็อกเลยพี่
ไป
ได้ได้ได้
วิ่งไวเลย
กูไม่ได้ยิงเลยไอ้เหี้ยไก่เลย
แม่แมวไปขึ้นเอาให้หน่อยเดี๋ยว
ขึ้นเลยขึ้นหลังนะหลัง ถ้าเจอปะเหมือนใกล้ยังไง
ไม่เห็นนะ
ระวังเสี่ยวกลางขึ้นวะ
ไม่ปลาแฟดนะปลา
โอ้
นี่ไง
แฟดหลุมนะ
ดูดิอะไรอ่ะ
<laughs> บอลล็อกยากเกิน
เฮ้ยมันก็เฮ้ยมันก้มอยู่
เฮ้ย
เอ้ยเรียนอยู่
เอ้าโง่
มันเจ็บสองคนอ่ะ
เอ้ยห้องไม้ขึ้นตัวนึงแถวล้มตัวนึง รอตอนไม่รู้
พวกผมไม่ได้เล่นเลยอ่ะ
เฮ้ยขอเก็บปืนก่อน
ตายหลังตาย
Headshot.
ปั๊มมันอีกทีนึง
ไปละไปละสวยตัวท้ายตัวท้าย
เฮ้ยได้ได้เวลาแอคละ
เฮ้ย L L หรือไม่วะ
ขึ้นมาเดี๋ยวน้องอยู่เอลเนี่ย
เออ เออเกิน
ทำไมมีแต่คนโหดอ่ะน่าเบื่อ
Red team win.
โอเค
อะ
ใครมันยิงกูอยู่ตรงหลุมยาวอะ
เออ
ไอ้ <laughs> เฟซบุ๊ก <laughs> กลับมาเฮด